สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแฟนๆตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี วันนี้พบกันวันอาทิตย์ ที่ 13 มิถุนายน 2564 กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับมาพูดมาทักทายกัน วันไหนที่ไม่มีโอกาสได้คุยกันก็รู้สึกเหงาเหงา ท่าน <laughs> ผู้ชมที่เป็นแฟนรายการก็คงจะเหงากันอยู่บ้าง นะครับอย่างน้อยๆเอาสักเรื่องสองเรื่องมาพูดมาคุยกันผมก็ว่าก็เป็นน้ำจิ้มสำหรับวันหยุดนะครับวันนี้เลยตั้งหัวข้อเนื่องจากไปอ่านหนังสือพิมพ์ นะก่อนจะพูดหัวข้อไหนช่วยกันแชร์หน่อย ผมที่ก้มไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> กำลังแชร์เพราะไม่แชร์มันก็ไม่ไปฮะ ต้องแชร์กันหน่อยทั้งแชร์แล้วก็เชียร์ด้วยนะ <laughs> ช่วยแชร์กันหน่อยเอาช่วยแชร์กันหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นะครับ จะพลิกไปที่หน้าหนังสือพิมพ์ไม่ใช่หรอก นะครับจะพลิกไปที่หน้าหนังสือพิมพ์คือประเด็นคุณเรืองไกรลิขิตวัฒนะ นะจากการที่คุณเรืองไกรลิขิตวัฒนะนั้นออกมาค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างหรอกครับชัดเจนว่า จะตรวจฝ่ายค้าน นะจะตรวจสอบฝ่ายค้านอย่างเหนียวแน่น ผมก็นะครับผมก็อยู่ในแวดวงการเมืองมานะฮะ แวดวงการเมืองแวดวงกฎหมาย นะครับและได้สัมผัสการเมืองอยู่มาก ผมเดาว่าฝ่ายใดโดยปกติแล้วเนี่ยมันสมควรที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบกัน นะครับผมจึงถามว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับอุดมการณ์หรือจุดยืนของเรามันคืออะไรกันแน่ เราได้เข้าใจหลักการนั้นบ้างหรือไม่ คือคุณเรืองไกรลิขิตวัฒนะเนี่ยนะครับก็เข้า มาอยู่ในรอบของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ปี 56 ถ้าจำไม่ผิด ในช่วงปี 57 ก็ได้สมัครเป็นบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ที่มีการเลือกตั้งเมื่อ 2 กุมภาพันธ์ปี 57 นะก็ได้อยู่ในอันดับที่ 41 หลังจากนั้นในช่วงงบปี 63 มั้งใช่ไหมก็มาเป็นลักษณะติวเตอร์ นะติวเตอร์ให้กับสสบางท่าน ของพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะได้เป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณปี 63 แต่ก็อกหัก นะพออกหักก็เลย ลาออกจากพรรคเพื่อไทยไป แต่ล่าสุดก็คือไปอยู่ในพรรคพลังประชารัฐแบบสมาชิกตลอดชีพ นะไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณางบประมาณปี 65 ของในซีกของพรรคพลังประชารัฐ คือประเด็นในพวกนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับการเมืองเนี่ยผมเฉยๆนะครับมันอยู่ที่อุดมการณ์ ของใครว่าจุดยืนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ไอ้ที่ผมบอกมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะไปว่าคุณเรืองไกรนะครับแต่ผมอยากจะถาม ในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมายด้วยกัน นะ ถามในนักกฎหมายว่าประโยชน์บ้านเมืองเนี่ยนะครับถ้าเราจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบเนี่ยเราควรจะตรวจสอบฝ่ายใด มันจึงจะเหมาะ นะประชาชนจึงจะได้ประโยชน์ ผมก็ชัดเจนว่าการตรวจสอบนั้นเนี่ยนะฮะ มันต้องตรวจสอบซีกรัฐบาล ไม่ใช่ไปตรวจสอบซีกฝ่ายค้าน การที่จะตรวจสอบซีกฝ่ายค้านนั่นผมมองว่าถ้ามุมการตรวจสอบซีกฝ่ายค้านเนี่ยคือการทำลาย อะไรวะใช้ระบบการทำลายคู่ต่อสู้ <laughs> นะใช้ระบบการทำลายคู่ต่อสู้แต่ในขณะการเมืองนั้นเราต้องพัฒนาในลักษณะของการตรวจสอบเพราะว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ หัวใจของประชาธิปไตยคือการตรวจสอบนะครับ <laughs> นั่นหมายความว่าต้องตรวจสอบฝ่ายบริหาร ถ้า ฝ่ายค้านหรือภาคประชาชนภาคสื่อมวลชน ทำหน้าที่ในการตรวจสอบฝ่ายบริหารได้ดีและเข้มแข็ง นะ จะทำให้รัฐบาลนั้น มีประสิทธิภาพ ทุจริตคอร์รัปชันน้อยลง นะถ้าฝ่ายค้านเข้มแข็ง ประชาชนภาคสื่อมวลชนเข้มแข็ง องค์กรอิสระเข้มแข็ง จะทำให้ รัฐบาลนั้นทุจริตน้อยลงครับ ประสิทธิภาพของงานมากขึ้น นะแต่คุณในเรืองไกรลิขิตวัฒนะพอย้ายไปอยู่แต่เดิมก็ยอมรับนะครับว่าคุณเรืองไกรวัฒนะก็ทำหน้าที่ตรวจสอบ คุณสมัครสุนทรเวชนี่ก็หลุดจากการเป็นนายกได้เลยนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบคือร้องในซีกของรัฐบาล นะคือทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่ของประชาชนในการตรวจสอบรัฐบาล แต่มาคราวนี้เนี่ยนะฮะ คุณเรืองไกรบอกว่า ผมอยู่ปีศาจแดง ย้ายมาหงแดง และผมจะไปเอื้อให้ปีศาจแดงได้อย่างไร เอาสิมันเป็นมารยาททางวิชาชีพอย่างหนึ่งเอา นะครับสรุปแล้วอาชีพอะไรกันแน่ครับเนี่ย <laughs> แต่ของเก่าก็ว่ากันไปผมไม่เอาของเก่ามาขุดคุยแต่ของใหม่ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าไม่ถูกต้องผมจัดการคุณเพื่อไทย <laughs> เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านคุณเรืองไกร นะ <laughs> ของเก่าติดไม้นวมของเก่ามา10 ปีชำระแค้นไม่หายก็อยู่กันอีกยาว นะฮะ พูดง่ายๆคือวันนี้บอกว่าถ้าเรื่องการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยนะครับเอาเก็บไว้ก่อน ขอตรวจสอบฝ่ายค้านแทนสรุปข้อความเป็นอย่างนี้กันแล้วกันนี่คือคุณเรืองไกร นะฮะคุณเรืองไกรลิขิตวัฒนะ นะครับสื่อเขาถามนะครับ นะ เขาสื่อเขาถามมาอย่างนี้ นะ บอกว่าเนี่ย อะไรเนี่ย งบเป้าใหญ่ที่ฝ่ายค้านจับตาคืองบกองทัพ อย่างงบจัดซื้อเรือดำน้ำควรจะต้องชะลอไว้หรือไม่ เรืองไกรเขาก็บอกว่า เขาทำงบของเขามาเป็นงบผูกพันกัน นะถ้าปีที่แล้วจีนไม่ยอมขยายเวลาก็ให้เป็นเรื่อง ดังนั้นถ้าปีนี้ถ้าจีนไม่ไปเราก็ไม่ต้องจ่ายเอางบไปใช้อย่างอื่นแต่ถ้าเขาไม่ยอมก็ต้องให้ไปเพราะผูกพันสัญญาจีนไปแล้วพูดง่ายๆนะครับพอย้ายไปอยู่พลังประชารัฐเนี่ยนะฮะเปลี่ยนแนวทันที นะครับเปลี่ยนแนวทันที นะฮะเปลี่ยนแนวไม่มีปัญหาหรอกครับเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องความชอบความไม่ชอบเรื่องผลประโยชน์เรื่องอุดมการณ์เรื่องอะไรก็ว่ากันไปอันนี้เราไม่ก้าวก่ายใครไปชนก็ดูเองนะครับแต่ผมอยากจะสะกิดในประเด็นว่าการ จะตรวจสอบแล้วให้ประเทศชาติและประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุดนั้นคือการตรวจสอบฝ่ายบริหารนะครับตรวจสอบรัฐบาลในมุมของผมนะครับ นะไม่ใช่ไปตรวจฝ่ายค้านฝ่ายค้านทำหน้าที่เข้มแข็ง ก็เลยตัดแข้งตัดขาตัดอะไรต่อมีอะไรฝ่ายค้านเพื่อไม่ให้เขามีความเข้มแข็งในการตรวจสอบรัฐบาล ถ้าเราคิดแบบนี้ผมว่า เราคิดผิดไปหรือเปล่า นะก็สะกิดกันนะครับว่าคิดผิดไปหรือเปล่า มันต้องเสริมศักยภาพฝ่ายค้านครับ เพิ่มอาวุธให้ฝ่ายค้านครับ นะอาวุธในการตรวจสอบนะครับไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างอื่นอาวุธในการตรวจสอบเพิ่มเขี้ยวเล็บในการตรวจสอบให้ฝ่ายค้าน เพื่อทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารส่วนถ้าเราจะไปอยู่ในซีกรัฐบาลอย่างคุณเรืองไกรไปก็ไม่เป็นไรครับก็ไปดูซีกรัฐบาล นะให้มีประสิทธิภาพ นะเสนอแนวคิด ความคิดดีๆที่มันจะทำให้รัฐบาลนั้นมีประโยชน์ต่อประชาชนอย่างไรก็เสนอแนวคิดไป แต่แนวคิดของตัวเองนั้นมันอาจจะผิดหรือจะพลาดก็ได้นะครับ ถูกไหมฮะเขาจึงต้องมีฝ่ายค้านทำหน้าที่ในการตรวจสอบ เขาจึงต้องเรียกร้องกันเพื่อให้สิทธิเสรีภาพของภาคประชาชน ในการ ตรวจสอบครับ นะไม่ใช่ว่าแม่นะครับคราวนี้เราได้จากประโยชน์จากซีกใดไม่ได้แล้วอีกฝ่ายตรงข้ามก็คือฝ่ายตรงข้ามเรานะคุณเรืองไกรนี่พูดแบบหนักๆนะครับว่าโอ้นะครับผมเนี่ยเห็นแผลพรรคเพื่อไทยนี่เยอะเลย นะ ผมเห็นแผลพรรคเพื่อไทยระวังให้ดีกันละกันนะแล้วก็ขู่มาเป็นเรื่องๆนะขู่มาเป็นเรื่องๆนะฮะ บอกว่าผมว่าอย่าให้ผมคิดไม่ดีไม่ร้าย พรรคคุณหายหมดนะเพื่อไทย อย่าให้ผมเห็นนะผมยุบทิ้งจริงๆนะพรรคนี้ <laughs> ผมจ้องคุณทุกวันทุกคืน ผมว่าพรรคเพื่อไทยต้องมีหลุดสักวัน อย่าให้ผมเห็นนะ ผมทำให้เห็นแล้วเรื่องนาฬิกา นะครับไม่ใช่นาฬิกาประวิตรนะครับ <laughs> นาฬิกายุทธพงศ์ <laughs> ผมก็จ้องเรื่องที่พี่พงศ์มีไหม พี่พงศ์นี่คือสมพงษ์อมรวิวัฒน์มั้งนะครับผมเก็บรูปภาพครบหมด โอ้ นะครับถ้านักการเมืองเราไปคิดกันอย่างนี้นะฮะอันนี้มุมความคิดของผมนะครับไม่ได้ไปว่าใคร ผมว่าถ้านักการเมืองเราคิดอย่างนี้นะครับโดยเอา1อารมณ์2ประโยชน์เป็นที่ตั้ง กระบวนการประชาธิปไตยมันพัฒนายากนะครับเข้าใจอยู่ครับ นะว่าเกมการเมืองก็ต้องมี อะไรเขาเรียกว่าดิสเครดิตฝ่ายค้าน นะก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่บ้าง แต่ความจริงถ้าเป็นหลักประชาธิปไตยจริงๆต้องอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมฮะ ฝ่ายรัฐบาลทำหน้าที่อย่างเต็มที่ทำไปครับความคิดยังไงคุณคิดยังไง แล้วก็สำคัญอย่าไปทุจริตคอร์รัปชันนะครับ นะถ้าคุณไม่ทุจริตเท่านั้นคุณก็คิดไปทำไปครับ แต่ว่าคนเราเนี่ยนะฮะยังไงก็มันรู้ไม่หมดหรอก นะมันย่อมมีบกพร่องมีผิดพลาดอย่างเรื่องวัคซีนทุกวันเนี่ยถามว่าผิดพลาดเพราะอะไรอ่ะผิดพลาดเพราะประสิทธิภาพของรัฐบาล ถูกไหมครับ ความล้มเหลวจาก การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล วัคซีนมันไม่มีอันนี้ยังมีข่าวอยู่เลยนะครับซิกแซกเรื่องวัคซีนอะไรตัวมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมันมีอะไรที่เล่นรับอยู่แล้ว ฝ่ายค้านหรือภาคสื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบครับ หลักมันต้องเป็นอย่างนั้น นะแต่คุณเรืองไกรเข้าไปว่าผมจะตรวจสอบฝ่ายค้านนี่โอ้นะครับผมว่ามันเป็นสุดโต่งกันไปไหมเหมือนใครบางคนที่เขาด่ากันทั้งเมืองไหม ว่าเนรคุณมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะบางคนอื่นนะครับที่เขาด่ากันอยู่ในโซเชียลเนี่ยก็มีอยู่ <laughs> เอ้าก็ฝากเรื่องนี้นะครับพูดมากก็ไม่ดีเพียงแต่ว่าพูดในหลักการ นะครับพูดในหลักการพูดในหลักของประชาธิปไตยที่ผมอยากเห็นบ้านเมืองนั้นเดินกันไปในทิศทางที่มันถูกต้อง เดินกันไปในทิศทางที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน นะครับก็เลยต้องออกมาสะกิดกันแล้วล่ะครับ นะครับนะสะกิดกันแล้วครับนะการที่จะให้ประชายั่งยืนให้ประชาชนได้ประโยชน์ จะต้องก็ช่วยกันเสริมเขี้ยวเล็บของฝ่ายค้านนะครับ เพื่อตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล เพื่อตรวจการทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อตรวจวิธีคิด นะออกงบประมาณมาเอกสาร5แผ่นขอกู้เงิน5แผ่นเอาฝ่ายค้านก็ดีฝ่ายภาคสื่อมวลชนก็ดีก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบครับ อย่างนี้มันเป็นการแต่งบัญชีหรือไม่ นะใช้เงินงบโดยผ่านคณะกรรมการโดยครม.เห็นชอบอย่างเดียวกู้เงินมาตั้ง500,000ฝ่ายค้านหรือภาคประชาชนก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบอย่างนี้ถูกต้องครับประเทศชาติและประชาชนจะได้ประโยชน์ แต่ถ้าซีกรัฐบาลโอ้นะครับบอกไม่ได้ผมจะเอาแผลฝ่ายค้านและผมจะเอามาตรวจสอบ นะฝ่ายค้านเขานะผมต้องยุบคุณให้ได้เอาอย่างนี้มันไม่ใช่ในมุมผม นะครับไม่ใช่แล้วถ้าเขาเป็นรัฐบาลดิ นะคุณเอาข้อมูลเก่าๆมาตรวจสอบเขาด้วยอันนี้ผมเห็นด้วยครับ ไม่ว่าพรรคใดก็แล้วแต่ฮะ เมื่อขึ้นเป็นรัฐบาลแล้วอีกฝ่ายหนึ่งต้องทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเข้มแข็งอย่างเต็มที่ครับ นะที่ออกมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ปกป้องเพื่อไทยไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่ผมพูดถึงหลักการฮะหลักการถ้า เราได้คิดเพื่อประชาชนเราคิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองเราต้อง คำนวณหรือคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ว่าถ้าไปตรวจฝ่ายค้าน ประเทศชาติและประชาชนได้อะไร ถ้าไปตรวจรัฐบาลประเทศชาติและประชาชนได้อะไร ไปตรวจฝ่ายค้านประเทศชาติยิ่งเสียหาย ไปตัดแขนเขา ไปปิดตาเขา นะครับไป ทุกข์ทรมานให้เขาไปขังเขา <laughs> สแลบรอใช้กฎหมายปิดปากเขา อย่างเงี้ยประเทศชาติประชาชนไม่ได้อะไร นะฮะแต่ถ้าตรวจสอบรัฐบาลแน่นอนครับรัฐบาลก็ต้องระวังเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องการออกนโยบายต่างๆต้องเป็นนโยบายที่ตอบสนองโจทย์หรือความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงมันก็จะได้ประโยชน์นะครับแล้วกรณีอย่างปัจจุบันเนี่ยนะครับ ประยุทธ์อยู่เนี่ย นะประยุทธ์ยิ่งอยู่ นะยิ่งอยู่นานเท่าใดก็ยิ่งทรุดเท่านั้น ยิ่งนานยิ่งทรุด <laughs> ประยุทธ์ต้องไปอ่ะ <laughs> นะฮะเห็นไอ้ซุปเปอร์โพล โอ้ยนะครับเขาไปสำรวจมา บอกว่าประยุทธ์เนี่ยนะครับมีคะแนนยอดนิยมอันดับหนึ่ง นะยอดนิยมอันดับหนึ่งที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี 30.08% โอ้ยลักพูดแล้วก็ ฮะอยากจะอ้วกออกมาขออภัยนะครับ <laughs> เดี๋ยวคนกินข้าวอยู่จะด่าผม นะคุณไปสำรวจใคร นะสองละคู่เทียบเป็นใคร คู่เทียบเป็นใครมั่งอ่ะหนึ่งประยุทธ์สองสุดารัตน์ สามไอ้ทิมพิธาสามเสรีสี่ใครมั่งอ่ะ ก็ ไม่รู้นะครับ ต้องหาตัวเทียบเด็ดๆหน่อย ลองหาตัวเทียบเด็ดๆหน่อย นะถ้าเทียบแบบนี้ก็หนึ่งไปสำรวจใคร นะครับเพราะวันนี้เนี่ยข้อเท็จจริงมันคือ ยิ่งนานยิ่งทรุด และประยุทธ์ต้องออกไปต้องรีบออกไป ออกไปเร็วเท่าใดเศรษฐกิจจะดีขึ้นครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของ หนี้สินเรื่องของการใช้หนี้เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องเรื่องไม่มีอะไรจะกิน เรื่องนี้หนักมากนะครับ ผมยังไม่เห็นความเป็นรูปธรรม ของกระทรวงการคลังของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนี่นะครับ ออกมาตรการที่ชัดเจนพูดแบบเชิงจิตวิทยาไปเท่านั้นเองว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังให้แบงก์ประสานกับแบงก์นั้นเพื่อให้ลดดอกนะเพื่อให้ชะลอการชำระ นะเรามีแบงก์ รัฐนี่พยายามที่จะออกเงินกู้หรือว่าช่วยเหลือลักษณะดอกเบี้ยต่ำ นะก็เป็นเพียงไม่เป็นรูปธรรมอ่ะเป็นวาทกรรมที่ในเชิงจิตวิทยามากกว่าแต่ถามว่าความเสียหายความเดือดร้อนการเป็นหนี้เป็นสินการไม่มีเงินชำระหนี้ นะครับเศรษฐกิจ ธุรกิจเจ๊งไปวันๆเนี่ยมันเป็นของจริงครับไม่ใช่ของจิตวิทยา มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นทุกวัน นะแต่ถ้าปล่อยยิ่งนานไปเท่าใดนะครับมันก็ยิ่งทรุดไปเรื่อยแล้วก็จม เมื่อทรุดและจมรัฐบาลขนาดภาวะปกติยังไม่มีปัญญากู้เศรษฐกิจ นะครับยังไม่มีปัญญากู้เศรษฐกิจรัฐบาลในช่วงปกติหลังยึดอำนาจนี่นะครับ ยังไม่มีปัญญาแม้แต่น้อยนิดทรุดลงมาเรื่อยๆและมันถ้าปล่อยให้เศรษฐกิจทรุด ลงไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วผมว่าคุณจะเอาอะไรมากู้เลยครับ นะกู้มันนะกู้วิกฤตเศรษฐกิจนะครับไม่ใช่กู้เงินกู้เงินคุณกู้อยู่แล้ว นะคุณจะอะไรมากู้วิกฤตเศรษฐกิจที่มันทรุดลงแบบ สุดท้ายเนี่ยนะครับต้องไปนอนสมหรือนอนซบหรืออาจจะถึงขั้นตายนะครับตายมันกู้ไม่ได้อยู่แล้ว กู้ยากและ NPL ก็จะเยอะ นะวันนี้ต้องชัดครับ จริงอยู่นะครับไปหมกแต่โควิดลุมกันที่โควิดก็ใช่อยู่ แต่ไม่จะไปลุมกันอยู่ที่เดียวครับ นะฮะ ไปลุมกันอยู่ที่เดียวอะ ขโมยเข้าบ้านแต่นู่นนะครับเอารปภ.ไปอยู่ประตูเดียวทั้งที่มีตั้ง 4-5 ประตูขโมยมันเข้าประตูอื่นของก็หายอยู่ดีแล้วครับ ไปลุมกันเฝ้าอยู่ประตูเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้มันต้อง คิดไปพร้อมๆกันอย่างเป็นรูปธรรมอันนี้ฝากจริงๆนะครับ ผมเห็นแต่ละคนแล้วผมสงสารพูดตรงๆนะแต่ละคนที่สงสารตัวเองด้วยนี่แหละ <laughs> ไม่สงสารตัวเองอย่างเดียวสงสารตัวเองด้วยทุกคนนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจวันนี้ ธนาคารแต่ละคนไม่มีปัญญาจ่ายแล้วครับนะจะว่าจะจ่ายดอกเบี้ยก็ยังยาก นะเพราะรายรับเนี่ยมันไม่มี นะรายรับมันน้อยมากเศรษฐกิจมันทรุด สุดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้วันนี้ไม่ใช่พูดล้อเล่นนะครับมันยิ่งนาน มันยิ่งทรุด ถ้าประยุทธ์มันยังอยู่ จริงๆอะโพลออกมา 30.8% บอกว่านิยมประยุทธ์โอ้ยนะครับคุณไปถามใคร นะครับ <laughs> ลองมาถามตรงไปตรงมาดูดิเรามาถามรายการตรงประเด็นนี่ดิ นะครับว่าอยากจะเอาประยุทธ์เป็นนายกหรือไม่มีแต่เขาจะไล่ปลดทั้งนั้นแหละครับ นะผมว่าโพลบางทีก็ต้องอายประชาชนบ้างนะโพลนะ การจะออกโพลอะไรมาเนี่ยนะครับอย่าให้มันแบบ <laughs> มันฝืนความจริงกันไปออกมามันก็ไม่เชื่อถือหรอกครับ <laughs> คืออะไรที่มันฝืนความจริงเนี่ยนะ เขาเราข้อเท็จจริงที่มันเป็นเชิงประจักษ์ทางภาษาวิจัยนะเขาเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงที่มันเป็นเชิงประจักษ์แล้วเนี่ยถ้าคุณไปฝืนข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะงานวิจัยนั้นล้มเหลวครับเขาไม่เชื่อถือ นะเขาไม่เชื่อถือแต่ก็เป็นขี้ปากอย่างนี้นะฮะแต่มันก็เคืองตาเฉยๆอ่านแล้วก็มันก็เคืองตาไม่ใช่หรอกครับโพลนี่มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผลโพลมาอย่างนี้ นะครับวันนี้ขออนุญาตเข้ามาบ่นๆหน่อยๆ นะครับแต่ก็ไม่เชิงบ่นนะครับ อยากให้เข้าใจคำว่าอุดมการณ์ อยากให้เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ ว่า หัวใจของประชาธิปไตยคือการตรวจสอบ นะครับและการตรวจสอบนั้น ต้องเป็นการตรวจสอบในซีกของ ฝ่ายบริหารนะครับหรือรัฐบาล นะประชาชนและประเทศชาติจึงจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ นะคำว่าฝ่ายค้านถ้ามีข้อมูลไม่จริงข้อมูลเท็จอันนี้ก็ใช้วิธีการตรวจสอบหรือไม่ใช่ตรวจสอบหรอกเขาเรียกว่าเป็นการชี้แจงหรือโต้ด้วยข้อเท็จจริงและเหตุผล อันนั้นแหละครับประเทศชาติจึงจะได้ประโยชน์ นะแต่ไปหักแข้งหักขาฝ่ายค้านหักคอฝ่ายค้าน นะครับ นะฝ่ายค้านดังหน่อยค้อนทุบ นะครับรัฐบาลก็ จะแข็งอยู่จริงครับแต่แข็งด้วยความเป็นนักเลงฮะ แข็งด้วยความเป็นโจรครับ นะฮะโจรเต็มบ้านเต็มเมืองเอาถามว่าเอาโจรไม่เห็นมีเลย เอาไม่มีได้ไงคุณฆ่าตำรวจหมดอ่ะ <laughs> คุณเอาตำรวจไปขังหมดอ่ะคุณฆ่าตำรวจหมดอ่ะคุณจ่ายเงินสินบนตำรวจหมดอ่ะอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าโจรไม่มีครั้งนั้นที่โจรมันเต็มบ้านเต็มเมืองเช่นเดียวกันนะครับหลักการประชาธิปไตยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เลยเป็นข้อเสนอแนะกันแล้วกัน นะส่วนคนหนึ่งไกลคุณจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ผมคนหนึ่งแหละผมมองแล้วผมว่ามันทำแม่งทำแม่งเท่านั้นเองนะฮะ <laughs> ทำแม่งทำแม่งว่า เราเป็นนักกฎหมายคุณเรืองไกรไม่ใช่นักกฎหมายนี่เนาะนะครับ นะฮะแต่ว่าทำหน้าที่ในการตรวจสอบ นะก็ที่ผ่านมาก็เห็นตรวจสอบอยู่นะก็เห็นด้วยหลายๆเรื่องนะครับ แต่ว่าคราวนี้บอกว่าพอไปอยู่กับพลังประชารัฐแล้วจะขอตรวจสอบฝ่ายค้านแหมอันนี้มุมนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับถ้าเราคิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองกันนะครับจะอยู่ฝ่ายใดก็ได้ครับไม่มีปัญหาหรอกครับการเมือง นะแต่ขอทำหน้าที่ด้วยเจตนาสุจริตเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อประชาชน นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่ต้องช่วยกันครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาติดตามรายการกดไลค์กดแชร์ทางตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมานะครับนะบอกว่าอาจารย์อยากรู้จังพวกที่อวยนายกไม่รู้เลยเหรอว่าประเทศกำลังจะเจ๊ง เขา <laughs> จะไปรู้อะไรเขาได้ประโยชน์อยู่เขาไม่ได้เจ๊งนี่ ใช่ไหมล่ะคนอวยประยุทธ์อยู่นี่นะครับ หรือคนที่กอดแข้งกอดขาอยู่เขามีฐานะนี่เขาจะไปรู้ได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ เขาขออนุญาตตอบคำถามหน่อยก็ดีเมื่อกี้ผมเปิดมาช้าหน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับขออนุญาตตอบมา ผลประโยชน์มากกว่าพรรค นะครับและตัวเองในยุคนี้มันพังพินาศขนาดนี้ยังโง่ <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะครับ บอกอย่าไปสนใจเรืองไกรนะครับก็ไม่ได้สนใจหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าเมื่อออกมาพูดเราก็อยากจะนำเสนอในเชิงวิชาการกันแล้วกัน นะครับว่าหลักการประชาธิปไตยเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นะครับถ้าเราเข้าใจตรงกันได้ นะบ้านเมืองก็จะได้ประโยชน์นะครับแต่จะให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าใจคงไม่มีนะฮะ งาช้างไม่อาจงอกจากปากหมาได้นะครับเป็นเรื่องปกติ <laughs> จริงไหมฮะ งาช้างไม่อาจงอกจากปากหมาได้เอาละครับสวัสดี2ครั้งแล้วไม่ยอมไปเอาคราวนี้สวัสดีจริงๆขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมจำนงค์ ไชยมงคลจากลาด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ